เธอโอ้ยแม่
ยังไม่รักตัว
กวะโซด
จ้า
เธอเธอโอ้ยยากลังนี่
นี่ยากลัง
อ๋อยากลังแน่
นี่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 
อันนี้อันนี้ย้อมแล้วก็เลยเอามา
จ้าโยม
เอามา เขาเรียกอะไร
กวะโซจ้า
กวะโซดมันตีเกลียวไหม
ไม่ค่ะกวักไหมตีเกลียวอยู่
กวักไหมแค่เอามาใส่กับตัวนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ในขั้นตอนอื่นเนาะ
เพื่อที่จะเอาไว้รอไปไปตีเกลียว อันตัวนี้รอไว้
อันนี้ เออไหมที่มาเป็นใจมันก็จะเป็นแบบนี้มามันก็จะอาจจะมีติดกันพันกันเนาะ
ใช่ค่ะไหมหนึ่งใจ
ก็จะนี่แหละค่ะใช้แรงงานคนแก่นี่แหละค่ะ
สูงอายุเลยค่ะ
<laughs> คนแก่อ๋อสูงอายุ พูดเพราะนะ
ผู้สูงอายุ
แม่อายุละประมาณ เจ็ดสิบเนี่ยอายุเจ็ดสิบนะ ก็จะเห็นนั่งนั่งนั่งกวักไหมอย่างเงี้ยทั้งวันบางบางคนก็นั่งตีเกลียวนะเพื่อนไม่ได้นั่งสนุกสนุกนะเนี่ย <laughs> นั่งทำงาน อันนี้แกทำมาสองวันแล้วแกได้แค่นี้ <laughs> เมื่อกี้บอกทำสองวัน
เป็นอันนี้เสร็จก็ต้องเอามาเป็นอันตัวนี้
ค่ะ อันนี้คือ
เอาไหมสองเส้นมาพันกัน
อันนี้
เดี๋ยวมี
เอาไหมสองเส้นมาพันกัน แสดงว่านี่จะทำสองสี อันนี้ไม่ได้ตีเกลียวเนาะ
สียัง
อ๋อจึงข้างแม่อยู่ข้างนอกได้ข้างแม่
ไม่ไม่ไม่ได้ตีเกลียวกับนิ้วนะแม่
จ้า
แต่ว่าเขาจะเอาไหมสองสีมาเข้ากันเพื่อที่จะเวลาไปทอจะเกิดจะเกิดหลายสี อันนี้ย้อมอะไรแม่
นี่จับมายุ่น
อ๋อ ย้อมจากขี้ไหมนะ ได้สีเขียวอ่อนๆ ออกขี้ม้าอ่อนๆเนี่ยจากขี้ไหมอะเพื่อนนะ นี่ค่ะ แล้วก็ไอ้เขียวแก่นี่ใบหูกวาง เนาะโอเคไม่โฟกัสแม่
นิยมได้จะก็
แม่ชื่ออะไรเนาะหนูลืมแล้ว
ละเอียดละเอียด
ยายเอียดอายุเจ็ดสิบนะ
อันนี้ก็หัดกนีวครูนี่นี่รหัส
อ๋อ อันนี้เขายกมาให้ดู อันนี้ตัวตีเกลียวรหัส ภาษาเขมรเขาเรียกรหัสนะรหัส เวลาจะตีเกลียวก็ใช้ตัวนี้แล้วก็เขาเคยทำตอนเด็กอยู่แล้วเสียบตรงนี้เข้าไปนี่เออโอเคเขาเขาทำให้ดูนะ เสียบตรงนี้
เมื่อจะทำอันนี้
นี่ค่ะนี่ค่ะ เขาเสียบอันนี้ อ่า
ก็ตี เอาก็ตีเกลียว
หนึ่งก็อันนี้เอง
เดี๋ยวนะ นี่ก็กระนิวเนี่ยเจ๊
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ดูขั้นอันนี้ขั้นการตีเกลียวไหมเนาะเนี่ย คือเอาไหมที่ย้อมสีธรรมชาติสองสี
สามพันห้าสาม
มามาตีเกลียวกันก่อน หืม ไม่ใช่ก่อนที่จะมาใส่ตัวนี้นะ
อันนี้เจ็ดพัน
ก็เอาไหม
สองสี
จ้าสองสี
มา
พันมาใส่ในหลอด
มาพันคู่กันเนี่ยเป็นสองสีถูกไหมอ่า แล้วตอนนี้จะตีเกลียวให้มันเป็นเกลียวเกลียวแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่ เห็นเกลียวไหมคะเนี่ยสีสลับอย่างเงี้ย อันนี้คือรหัสเครื่องตีเกลียวนี่ นี่ เขาจะเอาไอ้ตัวหลอดนั้นมาสอด
จ้า
สอดตรงนี้เนาะ
จ้า
สองก็เลย
จ้า
สอดกับเหล็ก
แล้วก็ผ่านห่วงตรงนู้น
จ้า
แล้วก็เอามือหมุน มันก็จะตีเกลียว ก็จะได้ไหมตีเกลียว เสร็จแล้วถึงเราจะเอาไปใส่หลอดสำหรับทอนะเพื่อนนะอันนี้อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมเส้นกระนิว
หลอด ทอค่ะใช่ สปุดกันนิว
ปวดกระนิวเธอยากนะ
นะอยากล้าง
อืม เธอยากนะ
เดี๋ยวจุเจนฉันเลยนะ
สดเจนมันโอยติ
มันบะเกไอตีด
อ๋อ
บะ
บะแกอายบะโก
อันนี้ต้องบะโก
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ว่า
บะเก
ค่ะ
ใครจะตีเกลียวเป็นนะคะ
เรา
หนูก็ยังไม่เป็นเลย
เราเลยใช้แม่ตลอด
ใช่ คือแม่บางคนเขาตีเกลียวไม่สวยอาจารย์ จริงค่ะ
มันเวียเกิด
โอเค
มันอยู่ที่คนตีตีเกลียว
กระจอกนะเมย์ เกิดกระจอกเกิดนี่นะ
งานละเอียดไม่ละเอียดเนี่ยค่ะ ถ้าจะอยากได้สวยก็คือมือหนึ่งคือคนนี้
ค่ะ โอเค ต้องคุณยาย
ใช่เนี่ยค่ะ มันก็จะพัน
ค่ะเหมือนเหมือนตีอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ตีอย่างเงี้ย
เรื่องตบรีบาน
ก็นั่งนั่ง
นั่ง
เรียนดู
นับหลอด
นั่งอย่างเงี้ยนั่งทั้งวันน่ะ
จะโตเองเรียนไอต้องโก
ค่ะ นั่งตีเกลียวทั้งวันเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวตูทุ่มให้ดี
คุยรหัสตัวเนาะเตอเตอ
ต้องยก จึงก่อน
ก็จะได้ไหม
ไหม
ไหมที่พร้อมสำหรับ
ไปทอผ้า
การเอาไปทอแต่ก็จะมีขั้นตอนนี้เอาไปใส่หลอดเล็กอีกนะ
ค่ะใช่ ค่ะใช่
จ้ะ
เอาไปใส่หลอดเล็กเพื่อเอาไปใส่กระสวยได้อีกนะ
ใช่
มีขั้นตอนหนึ่ง
ใน หมู่บ้านเอ่ออาจารย์ท่าสว่างบ้านเจ้าของท่าสว่างเขาบอกว่าอำเภอห้วยราชตีเกลียวสวยที่สุด
อ๋อที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ในในในครับที่สวย
ไม่ได้คุยหรอกค่ะ แต่เรื่องจริง <laughs> โอเคนะคะ
ใน เขายอมรับเลยนะเขายอมรับเลยตีเกลียวสวย
ค่ะใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
โอ้ยจะได้พันโอ้ย
พัน
พันชายครุย
เขาเรียกอะไรวะ
พันชาย
พันชายไหนไหนดูดูลายหน่อยสิ
ชายค่ะชายผ้าชายผ้า
หนูดูลายหน่อยสิ
อันนี้พันชายผ้า
ค่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เขาทอแล้วยกเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย
จ้า
เนี่ยนะก็จะเป็นยกแบบนี้ค่ะเพื่อน
จ้า
นะ สวยงามนะเพื่อน อันนี้ก็คือพันชาย
ใช่
แผนกพันชายชื่ออะไรคะเนี่ย
เสงี่ยมวงสุวรรณค่ะ
อืม ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนเลยนะเนี่ย เป็นแบบ
ครบวงจรค่ะตรงนี้
อ่าครบวงจร ตั้งแต่ขั้นการผลิตเส้นใยจนกระทั่งถึง
ใหญ่เป็นยิกปีกุเนียงเนียง
ทอนะคะ
บีกุเนียงเนียงกัดเลยวะ
<laughs> โอเคนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆค่ะ
มันจัดจี
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณคุณยายค่ะค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ